เล่นสไลเดอร์คนเดียวทำไมหลิงออมเล่นกันสองคนคะ
เออ
คืองงมากว่าอันนี้ใครปล่อยคลิปนะ แอคดำเหรอ
แอคด
อ๋อแอคดำปล่อยคลิปสไลเดอร์ที่เธอร้อนนะ
ก็น้องไม่ยอมนั่งคนเดียว
ำอุ้ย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 
ชี้แจงในตรงนี้ด้วย
ก็อยากเล่นด้วยไง
เออ
ฉันเล่นคนเดียวตลอดพอถ่ายข้างบนเสร็จฉันสไลด์ลงมาคนเดียวตลอด
รอ
ใช่ แต่ตอนนั้นเป็นซีนที่เราได้เริ่มพร้อมกันพอดีเราก็เลยบังคับให้เขามาเล่น
จริงคู่กันน่ารัก
จะไหลแล้ว
ไม่ ลิงคอง
มาเร็วหลิงคอง
ลิงคองไปกับออม
ไม่
ถ้ามันเป็นพา
So sorry.